ซึ่งใครที่เดินทางจากมอสโกมาถึงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยก็จะต้องลงที่สถานีนี้ก็คือสถานีมอสโกนะครับ วันนี้ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นบ่ายสองที่เหมือนห้าโมงเย็นบ้านเราแล้วอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ วันนี้เราเดากันเล่นๆว่าคืนนี้ไม่แน่หิมะอาจจะตกนะครับเพราะเป็นการเริ่มสตาร์ทของฤดูหนาว ถ้าหิมะตกคืนนี้ก็คงจะต้องเก็บภาพฝากท่านผู้ชมครับ ตึกทุกตึกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยส่วนประกอบที่ไม่อยากบอกว่าสำคัญแต่ผมเห็นมีทุกตึกก็คือรางน้ำฝนนะครับรางเนี่ยเขาทำแหมตึกสวยเนี่ยแต่รางถ้าถามทัศนะของผมเนี่ยมันไม่ค่อยแมทเท่าไหร่นะครับซึ่งรางน้ำฝนเนี่ย <coughs> ต้องบอกว่าดูเหมือนไม่สวยแต่พอทุกทุกตึกมีทุกอาคารมีรูปแบบเหมือนกันเพียงแต่จะทาสีหรือไม่ทาสีเดียวกับตึกนั้นนะครับแต่สิ่งที่ผมบอกอยากจะบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ฮะท่านผู้ชม นี่คือ เขาเรียกอะไรตัวกันกระเด็นนะครับเวลาที่น้ำร่วงออกมาจากรางเนี่ยปกติถ้าถึงพื้นเลยเนี่ยมันจะกระเด็นขึ้นมาแต่เขาทำเป็นรางรับเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไม่เด่นคนที่กระเด็นโดนคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือบอกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เขารับรู้กันในเมืองนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมเห็นในเวลาฝนตกก็ก็เก๋ดีครับเลยเก็บมาฝากท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเราชื่นชอบแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับบ้านเมืองที่เขาทำไว้ค่อนข้างลงตัว จริงๆสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยนะครับถ้าจะพูดกันง่ายๆเนี่ยถ้ามองลงไปในดีเทลหยาบๆละเอียดละเอียดเนี่ยต้องบอกว่า เขาทำหยาบมากนะท่านผู้ชมแต่เวลาที่เรามองผ่านเนี่ยมันลงตัวและเป็นสถาปัตยกรรมที่ที่แปลกตาอย่างของไทยเนี่ยถ้าชาวต่างชาติมาเจอ ก็จะเห็นไม้ขัดแตะเห็นจั่วสูงๆเห็น อะไรล่ะ หางหงใบละกาช่อฟ้าตามวัดเขาก็จะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหสวยตื่นตาตื่นใจ ของเราสวยเหมือนกันครับเวลาที่เราอยู่อย่างกับกับกับประเพณีวัฒนธรรมแบบนั้นเราก็รู้สึกเฉยๆแต่เวลาเรามาบ้านเขาเนี่ยท่านผู้ชมตึกรามบ้านช่องร้านอาหารแม้กระทั่งร้านขายยาเนี่ยนะครับ ก็ยังยังสร้างได้แบบลงตัวแล้วมันแมทชิ่งกันก็คือมันเหมือนเหมือนเหมือนกันไปหมดมันลงตัวคือจะไม่มีใครประเภทอยู่ดีๆตึกสีเขาออกโทนโอรสครีมเทา จะมีสีแดงสีส้มสีเขียวเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนไปในทิศทางเดียวกันจึงทำให้บ้านเมืองเขาเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็ดูดูสะอาดตา ถ้าจะพูดถึงเรื่องขยะหรือว่า เรื่องของสกปรกปฏิกูลเนี่ยไม่ไม่ค่อยเห็นแม้กระทั่งการก่อสร้างเองเขาทำค่อนข้างมิดชิดนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยเลยทีเดียว ส่วนผมพาท่านผู้ชมเดินชมเมืองไปเรื่อยๆนะครับก็เก็บบรรยากาศของเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาช้อปปิ้งเนี่ย ก็ก็ตื่นตาตื่นใจอย่างแรกที่ท่านประทับใจท่านผู้ชมประทับใจไม่รู้เรื่องอย่างแรกก็คือเรื่องของอากาศครับเพราะอากาศเนี่ยเย็น เย็นจริงๆนะครับ นี่ขนาดตอนเที่ยงนะครับอากาศยังได้ขนาดนี้แล้วก็เวลากลางวันของเขาเนี่ย ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยค่อนข้างยาวสองทุ่มท่านผู้ชมยังสว่างอยู่เลยสองทุ่มเนี่ยเขาก็ประมาณสักหกโมงเย็นบ้านเรานะครับจะไปเริ่มมืดจริงๆเนี่ยสามทุ่มไปแล้วส่วนเช้าเนี่ยหกโมงเช้านี่ก็สว่างโล่งโจ้งแล้วนะครับก็ถือว่าถ้าเราจะนอนเนี่ยต้องนอนให้เต็มอิ่มในกลางคืนเพราะว่าช่วงเวลากลางคืนมันสั้นส่วนกลางวันเนี่ยจะยาวเดินช็อปกันได้อย่างจุใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยเพราะมันไม่ได้มืดตึ๊บนะครับโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่ใช่เมืองหลวงธรรมดาเป็นเมืองหลวงเก่าแห่งนี้นะครับ พอความเจริญมันมันมาถึงเนี่ยแสงไฟที่เขาเปิดตามตึกรามบ้านช่องหรือตามโรงแรมต่างๆมันก็ช่วยให้เมืองเนี่ยสว่างไสวขึ้นพอเมืองสว่างไสวขึ้นท่านผู้ชมมันก็ไม่มืดการช้อปปิ้งก็รู้สึกปลอดภัยแต่ก็เท่าที่ผมสังเกตดูเขาก็ช้อปปิ้งกันประมาณสัก สามสี่ ทุ่มนะครับแล้วก็เข้าบ้านเพราะคนที่นี่เวลาทำงานเขาเริ่มสตาร์ทกันที่ประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงจะไปเลิกกันนู่นแล้วครับทุ่มสองทุ่มบ้านเราเนี่ยเริ่มทำงานกันหกโมงก็เริ่มออกจากบ้านแปดโมงนี่ก็ต้องเริ่มไปถึงออฟฟิศแล้วเวลาก็จะต่างกันสัญลักษณ์ของการเดินข้ามถนนเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับเพราะรถเขาสัญจรได้หลายทางท่านผู้ชมต้องสังเกตดูว่าถ้าที่ไฟแดงนี่มีสัญลักษณ์คนเดินเป็นรูปสีเขียวเนี่ยนะครับถึงจะสามารถเดินผ่านได้นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่เอามาฝากกันในกลางวันอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยครับในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับ ท่านผู้ชมและนี่คือสมาชิกใหม่ผมนะครับมิสเตอร์อีก้อฟังแล้วดูตลกตลกเอ๊ะฝรั่งอะไรว่ามันชื่ออีก้อเขาชื่อคุณเอโก้นะครับแต่เวลาเรียกเราก็เรียกกันอีก้ออีก้อเขาก็เป็นไกด์พาเราเดินช้อปปิ้งในเมืองเนี่ยใช่ไหมอีก้อ อีโก้อีโก้เนี่ยบอกอีก้องอนเขาต้องอีโก้คุณอีก้อเนี่ยเหมือน look like กับ เค จี บี บอกว่าเวลาเดินช้อปปิ้งกันเนี่ยไม่ต้องมี map นะครับใช้ จี พี อาร์ เอส นี่ จี พี อาร์ เอส ตัวจริงนะครับ จี พี อาร์ เอส โอเค เอ่อ change I I know have the map now uh, go with you uh, say จี พี เอส can walk uh, can shopping.
ท่านผู้ชมแล้ววิธีการโฆษณาของเมืองนี้นะครับเขาก็เป็นวิธีการที่แปลกๆนะครับเขาใช้คนแล้วก็เป็นมีภาพป้าย แล้วก็บอก direction ว่าจะไปไหนราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีแผ่นพับให้ เวลาเราเดินมาเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งทางเลยก็จะมีแบบนี้ฮะวิธีการโฆษณาแบบนี้ตลอด เดี๋ยวข้างหน้าก็มีอีกแล้วฮะเป็นสัญลักษณ์รูปหมีนะครับเขาก็จะเดินแจกเป็นโปรโมชั่นเป็น ราคาพิเศษนะครับหรือจะอาจจะเป็น happy hour ก็ได้นะครับ นี่นี่ผมอยู่กับหมีหมีรัสเซีย <laughs> เวลาที่เราเดินมานอกจากช้อปปิ้งแล้วก็จะเห็นเห็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับทางฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยก็เป็นโบสถ์ ซึ่งเขาไว้ทำพิธีทางด้านศาสนานะครับเขาจัดไว้สวยเลยอันนี้อยู่ในเมืองเลยนะครับก็เก็บภาพมาฝากเพราะว่า feel เขาเขาออกไปทางอินเดียนิดๆนะครับ ผสมตุรกีหน่อยๆว่างี้แล้วกันนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเหมือนคล้ายๆทัชมาฮาลแต่สีสันที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้สีดำนะครับยอดข้างบนเป็นไม้เขียนสีทอง ซึ่งต้องบอกครับว่าสวยครับแต่เวลาที่ผมเดินไปไหนมาไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมชอบนี่คือคือรั้ว รั้วเขาเนี่ยครับเป็นเหล็กธรรมดาแล้วก็ทาสีบางๆแล้วก็ปล่อยให้เป็นสนิม เวลายิ่งเก่ามันก็ยิ่งสวยนะครับแล้วก็ดูศักดิ์สิทธิ์ดูขลังยังไงพิลึกนะครับต้องบอกว่าเนี่ยฮะผมชอบบ้านเราพอเห็นเนี่ยอยากได้อันลอยพอมาที่เนี่ยพอเห็นอย่างเงี้ยโอ้ที่นี่ชอบเนาะเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งสวยครับต้องบอกอย่างนี้ครับ กับบรรยากาศที่บอกนะครับเวลาเดินเดินชมเมืองเราจะเห็นมีโบสถ์และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็มีอย่างเช่นเขาเรียกอะไรนะฮะคนที่สูงอายุหน่อยที่เขาเรียกเปิดหมวกนะครับเขาก็จะนั่งเล่นแอคคอร์เดียน ของเขาไปนะครับแล้วเราก็ เราเห็นเนี่ยถามว่าเราชอบไหมชอบครับแต่ชอบอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องอุดหนุนหน่อย ก็เป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ การที่เขา เขามาโชว์แล้วก็ได้เงินเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นอีกตึกหนึ่งนะครับที่ผมว่าเป็นตึกที่เก่า แต่สวยงามเขาไม่ได้บูรณะนะครับ มันขลังอ่ะมันขลังก็คือมันดูศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ตรงสามแยกพอดีเลยตรงนี้สวยครับมีโบสถ์ด้วย ตรงนี้ก็เป็นย่านช้อปปิ้งที่สามารถซื้อของได้นะครับแต่ต้องระวังว่าของอาจมีทั้งจริงและก็ปลอมนะครับ